โรงเรียนบ้านท่าหินส้ม เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก ตั้งอยู่หมู่ 7 ตำบลเมืองปอน อำเภอขุนยวม จังหวัดแม่ฮ่องสอน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแม่ฮ่องสอนเขต 1 มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด 9 คน ในปีการศึกษา 2566 มีนักเรียนทั้งหมด 48 คน แบ่งเป็นนักเรียนพักนอน 25 คน โดยมีนายบำรุงอมรอาจหาญ เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน รายงานผลการดำเนินกิจกรรม จัดสรรค่าตอบแทนการปฏิบัติงานนอกเวลาราชการ โรงเรียนบ้านท่าหินส้ม ได้รับการจัดสรรงบประมาณโครงการ ค่าตอบแทนการปฏิบัติงานนอกเวลาราชการ จำนวน 38,800 บาท จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เป้าหมายของโครงการ บุคลากรที่ปฏิบัติงานนอกเวลาราชการ ดูแลนักเรียนพักนอนในโรงเรียนที่ตั้งในพื้นที่ลักษณะพิเศษ โรงเรียนพื้นที่สูงในถิ่นทุรกันดาร ทุกโรงเรียนได้รับค่าตอบแทนการปฏิบัติงานนอกเวลาราชการ ผลที่ได้รับจากการดำเนินงาน ทำให้ครูผู้ดูแลได้รับรู้ถึงปัญหาอุปสรรค และนำไปสู่การแก้ไขให้ดีขึ้น ทำให้ครูและนักเรียนมีความคุ้นเคย เป็นการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ และเสริมสร้างความมีระเบียบวินัย ตลอดจนการมีจิตอาสาที่เพิ่มขึ้น